สวัสดีค่ะเพื่อนฝูง เมามอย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  วันนี้นะคะก็มาอวดผมสีม่วงหรอยมาเลยทีเดียวเชียว ก็จะบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะ ก็ได้ ไปสอบถามในแฟนเพจนะคะว่า กล้อง กล้องกล้องช่วยกล้องช่วยอย่าทำแสงเวอร์ได้ไหมเอามาตรงนี้ดีกว่า จะบอกว่า เมื่อสัก ประมาณชั่วโมงครึ่งที่ผ่านมาเราก็ไป ถามใน Facebook นะคะว่ามีใครที่เคยใช้ยาม่วง ทำสีผมไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ หลายๆคนก็มาช่วยมาตอบเรานะคะ เราก็แบบว่าใจร้อนเป็นคนที่แบบรอไม่ได้ก็ ทำเลย เรามียาม่วงขวดเล็กประมาณนี้ค่ะ เห็นเขียนหน้าขวดว่าขวดละสิบสี่บาท เราก็เอามาผสมทั้งขวดเลยนะ ผมเรายาวประมาณเนี้ย ทั้งขวดเลยค่ะ เอามา ผสมกับครีมนวดผมในปริมาณประมาณสัก น่าจะ สองร้อย กรัมอะไรมันถ้วยหนึ่งอ่ะ อืม แล้วก็ผสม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 กันนะคะ หลังจากนั้นจ้าเราก็ ขอวางหน่อยนะ หลังจากนั้นเนี่ยอีฉันก็เอา ผมตัวเองเนี่ยค่ะ ไปล้าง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 แล้วก็ เตรียมความพร้อมในเรื่องของถุงมือ เสื้อผ้าอันนี้คือตอนแรกเราไม่ได้ใส่เสื้อสีขาวนะคะ เราใส่เสื้อสีดำ แล้วก็ห้องน้ำอะไรเงี้ยก็เตรียมให้เรียบร้อยเพราะว่ามันจะเลอะ มากๆ แล้วก็จัดการเอา ที่ผสมไว้อะค่ะ ครีมนวดผมกับ สียาม่วงผสมผสมผสมกัน แล้วก็เอามาหมักไว้ที่ผมใส่ให้ทั่ว แล้วก็จะบอกว่าก่อนหน้านั้นกรุณาใช้พวกวาสลีนอะไรทาตรงนี้นะคะ เห็นไหม ไม่งั้นเนี่ยมันจะม่วงติด เวลาติดมันก็จะล้างออกยาก เพราะฉะนั้นถ้าเราทาวาสลีนทาอะไรไว้ตรงขอบขอบหัวตรงหูแล้วก็ตรงตรงคอไหล่ผมอะไรเงี้ยค่ะ ใส่เอาไว้ให้หมดเลย แล้วก็ เอายาน่ะหมักเข้าไปที่ผม หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ แล้วก็ม้วนขมวดขมวดขมวดไว้เงี้ย ทิ้งไว้ประมาณของเราทิ้งไว้สี่สิบห้านาที แล้วจะบอกว่าผมเราก่อนหน้านี้มันเป็นสี น้ำตาล แดงไม่ถึงไม่ถึงกับสีเหลืองทองนะคะ จะบอกว่าถ้าจริงๆ ถ้ากัดสีผมมาจนกลายเป็นสีเหลืองทอง ก็จะได้ม่วงที่สวยกว่านี้ อันนี้ไม่ไม่ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เราอยากให้มัน ม่วงกว่านี้อีกนะ จะบอกให้เดี๋ยวคงจะต้อง ทำอีก รู้สึกหน้าฉันแปลกไปเลยไหม พอผมดำแล้วก็แบบ หน้าหน้าเปลี่ยนไปเลยเนาะ กำลังคิดว่าจะตัดผมอะดีปะหรือไม่ตัดดี ฉันเหมาะกับผมยาวหรือผมสั้นวะบางทีก็ไม่ค่อยเข้าใจตัวเองนะ อุ้ยหน้าผอมมาก V shape อ่ะโหยเกล ทำไมฉันหน้าเรียวขนาดนี้ บ้ามาดูนี่ ไม่ <laughs> ใช่ก็เนี่ยแหละแวะมาบอกว่า มันเป็นอย่างนี้นะทำมาแล้วก็ออกมาเป็นอย่างนี้ ทุกคนคิดว่าเป็นอย่างไรเมาส์มอยหอยสัง ส่วนใครที่อยากลองก็ลองขอบอกนะ ว่าห้องน้ำจะเลอะเวอร์เลอะมากมายกระดูนิ้วฉันก็ยังม่วงอยู่ คือเรานะทำทำปุ๊บเสร็จมันเลอะที่พื้นใช่ไหมเพราะบางทีเอาช่วงควักสีขึ้นมาใส่ผมมันก็แบบมีกระเด็นกระเด็นกระเด็นอะไรเงี้ยฉันจะบอกว่าฉันล้างเดี๋ยวนั้นเลยคือพอแบบขมวดผมเสร็จปุ๊บ ขัดห้องน้ำเลยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะขัดไม่ออกยิ่งโดยเฉพาะ ถ้าพื้นห้องน้ำเป็นสีขาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะขัดไม่ออกของเราเนี่ยพื้นเป็นสีเข้มนะแต่ว่าตรงส่วนที่เป็นอ่างอาบน้ำอะค่ะมันเป็นสีขาวๆใช่ไหมก็ต้องรีบแบบต้องรีบเช็ดเลยก็ยังออกนะคะคือแบบพอโดนปุ๊บก็รีบล้างรีบเช็ดก็ออกแต่ว่าถ้าทิ้งไว้นานๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะไม่ออกนะเพราะฉะนั้นก็กรุณาระวังนะคะสำหรับคนที่อยากจะลองทำดูนะ แล้วก็ อะไรอีกอะก็ไม่มีอะไรหรอปะเออก็นั่นแหละมามอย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 ละกันเธอไปลองทำดู หอมเพราะว่าใช้ ครีมนวดผมทำเออมันก็ม่วงมันก็ม่วงอยู่นะ ไปแล้วนะบ๊ายบาย